ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอ การกระจายความเสี่ยง จากการทำนาครับ ซึ่งการกระจายความเสี่ยง ก็คือการ ลด ความเสี่ยงในเรื่อง ที่เฮาบ่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ ซึ่งชาวนานี่ มีปัญหาก็คือเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่แหละครับคือท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับหน้าผมเอง หว่านข้าวบ่ทันครับ น้ำท่วมไปอีก ยี่สิบเจ็ดไร่ครับบ่ได้ท่านได้หว่านพ่องานพี่น้อง นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้หว่านข้าว ก็พอสิมี รายได้ ในส่วนอื่นพอได้คือต่ออยู่ ซึ่ง คลิปนี้นี่ จะนำเสนอ การลดความเสี่ยง ให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาของเฮา พอได้มี รายได้เสริมครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอ การกระจายความเสี่ยง จากการทำนาครับ ซึ่งการกระจายความเสี่ยง ก็คือการ ลด ความเสี่ยงในเรื่อง ที่เฮาบ่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ ซึ่งชาวนานี่ มีปัญหาก็คือเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่แหละครับคือท่านผู้ชมได้เห็นแล้วครับหน้าผมเอง หว่านข้าวบ่ทันครับ น้ำท่วมไปอีก ยี่สิบเจ็ดไร่ครับบ่ได้ท่านได้หว่านพ่องานพี่น้อง นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้หว่านข้าว ก็พอสิมี รายได้ ในส่วนอื่นพอได้คือต่ออยู่ ซึ่ง คลิปนี้นี่ จะนำเสนอ การลดความเสี่ยง ให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาของเฮา พอได้มี รายได้เสริมครับ ครับสำหรับลดความเสี่ยงจากการทำนา ซึ่งหน้าผม คือพายุได้เข้าครับ พิกัดนี่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ คือยังเห็นแล้วครับ สงสัย ปีนี้นี่คงสิ ไแสนอ่าลำบากกับการเฮ็ดนาเนี่ยจักหน่อยหนึงครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ซึ่งผมก็ได้ปลูกไม้ยูคาไว้หลายอยู่ครับ นี่ลดความเสี่ยงของผม ซึ่งตัดไปแล้วครับ ได้เงิน สามหมื่น กว่าบาท สำหรับปี ที่แล้วนี่วังหน้าแล้งวังหันนี่ครับ ตัดแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่ครับเกิดขึ้นมาสี่ห้าต้นพุนละบัดนี้ อีกสามปี ก็ทยอยตัด ปีต่อปีไปเรื่อยๆครับนี่คือลดความเสี่ยง ไปได้ในระดับหนึ่งครับ จากที่เฮ็ดนานี่ คำนวณต้นทุน ลบ กบนี่ ค่านั่นค่านี่ ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนี่แหละครับหน้ายี่สิบเจ็ดไร่ ก็ถือว่าบ่มากบ่น้อยแต่ว่าถ้าเฮาปลูกยูคา พอได้ขายยูคาก็ได้ขายได้สามหมื่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายครับซื้อตั้งแต่ พันธุ์มาปลูก ต้นละสามบาทสี่บาทแล้วแต่ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เนื้อเยื่อครับ ซึ่งมันมีตั้งแต่ รากฝอยรากแก้วนี่บ่ค่อยมีปานใดครับเวลาเราจะ ทำไร่ต่างๆนี่ปรับแปลง เกษตรใหม่นี่ก็สามารถใส่รถแทรกเตอร์เฮานี่ดันออกได้ครับมันง่ายตรงนี้ครับ ซึ่ง ปีนี้ฝนมา บ่ได้ตั้งโตครับโอ้ย จังปัญญังครับของผมนี่แม่นเบิดนี่ผมก็ปลูกไม้ไปเรื่อย สภาพพื้นนาขึ้นคือปีที่แล้วนี่ก็ มีแต่เขาครับแถวนี้ นี่ก็จักสิไถได้จักสิหว่านได้คือบ่ ก็บ่ทันฮู้ครับ แต่ว่าก็รอฝนเพิ่นออกไปก่อน ช่วงนี้ก็ รอ หลายสิ่งหลายอย่างคงสิได้หว่านต้มแล้วครับ ได้ซ้ำไหนก็คือสิเอาซ้ำนั่นนี่ถ้าเฮามี อาชีพเดียว เฉพาะเฮ็ดนานี่ นี่คือนอนบ่หลับครับ มีโอกาส อ่าสิได้รับ ยาแก้ปวดหัวได้ นี่ แต่ว่าเฮา มีอยู่ค่าพอได้ รองท้องอยู่ครับ จากนี้ผมก็ ขายทุกปีแล้วครับ ถึงแม้สิบ่ได้เข้าก็สร้างมัน ถ้ามันหว่านเขาบ่ทันก็ จักสิว่าจังไดครับ เดือนพฤษภาต้นเดือนมาก็ฝนตก ตกแห้งมือหนึ่ง มันก็ท่วมก็เพื่อน้ำสิระบายได้ เพื่อมันสิแห้งใหม่ฝนก็มาอีกครับ บ่บกจักเทื่อ นี่ของผมนี่ ไถไว้มือนั้นมันแห้ง มือนี้มันมีน้ำบัดนี้ นี่คือฝน มา มือนี้มาสองมือ มาสองมื้อก็เพื่อน้ำสิลดครับ อีกสี่ห้ามื้อก็มาใหม่ อ่า คาดว่าเดือนนี้ฝนสิมาอีกว่าซั่นเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิได้หว่านบ่ดอก อ่า แต่ว่า นี่คือความเสี่ยงของชาวนาครับ อ่า เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนี่ อ่า ขึ้นอยู่กับ ภูมิประเทศ ของเจ้าของว่าเป็นนาโนนหรือนา ลุ่มน้ำ ถ้าลุ่มน้ำก็เจ๊งครับ อ่า มันบ่มีหม่องที่สิระบายไป ของผมนี่ก็ ค่อนข้างไปทางพุ่นละหลายกว่า คันหว่านตมบ่ออกก็คือสิ ปล่อยไว้ล่ะครับให้มันแห้งก่อนจั่งสิมาว่ากันใหม่ อ่า นี่สำหรับท่านใดจะปลูก ไม้ยูคา บนคันนาครับ นารุ่นครับนารุ่นนาร่อง บ่เสียหายครับ อ่า เกิดรายได้พร้อม บ่ต้องไปว่าเขามันจะงามบ่บ่งามของผมปลูกมาแล้วนี่ งามคือเก่าครับถ้าหว่านเขาท่านนี่เขียว กุ้มทีบเลยล่ะนี่ แต่ว่ามันปีนี้มัน ระบายน้ำอยู่บ่ทันแล้วครับ อ่าบ่ทันแห้งก็เลยหว่านบ่ทันได้ ได้สองทางครับ อ่าเกษตรกรนี่มีโอกาสมีทางเลือกที่ดี มันก็น่าจะ หารายได้หลายๆอย่าง หลายๆทาง เขามาประกอบครับ ทุกมื้อนี้ ทุกอย่าง ใช้เงินบริหารเบิดครับ อ่าบ่ว่าจะให้ลูกไปโรงเรียน ซื้อน้ำกิน น้ำฝนนี่บ่มีคนกินแล้วครับคุมื้อนี้ อ่า มีแต่ซื้อน้ำจาก โรงน้ำทั้งนั้นนี่ ปัจจัยพื้นฐานเลยน้ำดื่มนี่ อ่า กับข้าวกับน้ำนี่ มีตั้งแต่ซื้อครับ เพราะว่าจะไปหากบหาเขียดนี่ก็ กินแต่อย่างเก่าหลายมันก็คือสิเบื่ออาหารได้ นี่ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมี คันนาที่มันใหญ่ๆมันกว้างๆสามารถปลูกได้ครับ อ่าพันธุ์แนะนำให้ปลูกสำหรับผมนี่คือเนื้อเยื่อ อ่าถ้าเป็นต้นยูคามันมีหากแก้วเวลาน้ำขาดนี่มันอัดบ่อยู่ครับอ่าคันแท้คันหน้านี่ อ่ามันสอด มันเสาะน้ำเสาะ อ่าเพราะว่าน้ำมันมีแรงดัน อ่าท่านผู้ชม อ่าที่ยังมีหน้าว่างๆ อ่าหรือ ถือฝนกระหน่ำคืออย่างกับผมนี่อ่า หายใจลดต้นคอละครับ ต้องมาลุ้นว่าน้ำสิ บกบ่ แต่ว่าถ้าท่านมี รายได้เสริม ปลูกยูคากับน้ำนี่เข้ากันได้ครับ บ่ต้องเป็นกังวล ใดๆทั้งสิ้น รายได้เข้าสองทาง บริหารจัดการเอาครับ สำหรับ เกษตรกรนี่ ค่อนข้างจะเป็น นัก ผลิต วัตถุดิบป้อน ให้โรงงาน สำหรับ พืชทางการเกษตรนี่เขาเป็นลำดับหนึ่งครับ หลังๆมานี่ไม้ยูคานี่เป็นที่นิยมของ ท้องตลาด ซึ่ง ช่วงดำนานี่ ไม้นี่สิไปเฮ็ดเชื้อเพลิงต่างๆนี่มันบ่ค่อยมีครับ ขาดตลาด ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกเสริม หม่องใดว่างๆ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับปลูกครั้งเดียว สบายใจนี่เพิ่งปลูกมาได้ สามสี่เดือนครับ ปลูกตั้งแต่หน้าแล้งพุ่นละ ถึงหน้าฝนมาถึงน้ำก็งาม ลดความเสี่ยง เพิ่มรายได้ เฮ็ดตั้งแต่หน้าก็คือหน้าผมนี่แหละครับ พอสภาพ ฝนมาแบบนี้ก็ เป็นจังไดนี่ ได้สอนห่วงแล้วครับขันแบบนี้ ถ้าบ่หว่านต้มก็ยากครับต้องหว่านต้มเท่านั้น ต้องไปมาเขาหว่าน บริหารจัดการก็ยากแน่จังน้อยครับ นี่แหละครับการกระจายความเสี่ยงของผมสำหรับท่านใดยังตัดสินใจบ่ทันได้ลองเบิ่ง ผมเฮ็ดกับหน้าผมเองนี่ละ ปลูกไม้ยูคาบนคันนาครับ เพื่อลด ความเสี่ยงจากการทำนา เพิ่มรายได้จากการขายไม้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้อง เกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ที่มีพื้นที่ว่างๆครับบนคันนาที่มันใหญ่ เป็นป่า ลองปลูกไม้ยูคา พันธุ์เนื้อเยื่อครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้ครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ